สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to another vlog นะคะ วันนี้เราอยู่ซูริคอีกแล้ว <laughs> มากินราเมนนะคะ
Man kann schnell
อันนี้คือที่จ่ายตังค์นะคะ จะได้จอดตรงนี้ได้ วันนี้อยู่กับน้องแล้วก็แฟนน้อง วันนี้อากาศดีมากเลย
เดินถูกไหมอะ
<laughs> ไม่รู้ ถูกถูกถูกนี่นะคะ สถานที่รถไฟที่ซูริคใหญ่มาก นี่นะคะ นี่คือร้านที่เราจะไปกิน ราเมน
Das ist funny.
Thank you. Wow.
Schaut sie das?
กัน ไหม อร่อย ตอนนี้อยู่ในรถแล้วนะคะทุกคน กำลังเปลี่ยนสถานที่ เพราะว่ามาอยากจะไปดูร้าน ทุกคนเราได้เจอร้านมือสองนะคะ เรียบร้อยแล้วทุกคน ได้ของมาเยอะมาก เดี๋ยวเราทำฮอลกันที่บ้าน อืม Voll erfrischend. อันนี้คือร้าน Drinks of the World นะคะ คือมีของดื่มจากทั่วโลกเลยนะคะ ของไทยก็น่าจะมีนะ อ๋อ นี่ไงเมืองไทย ทุกคน นี่ไง เออ เวียดนามก็มี มายมาเพื่อมาซื้อโค้กเฉยๆ เพราะว่ามายอยากดื่มโค้กมาก ร้านนี้อยู่ในสถานที่รถไฟของ Zurich นะคะ นี่ค่ะทุกคน Drinks of the World กลับบ้านกัน ดึกแล้ว โอเคมาถึงบ้านแล้วนะทุกคน อยากทำ mini haul หน่อยว่าซื้ออะไรมาจากร้านมือสองเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้เราขับรถผ่านแล้วก็บังเอิญเห็น ก็เลยเออ ไปดูแป๊บหนึ่งก็ได้ อันแรกก็คือยักเก็ตนะคะ ที่มาเห็น เดี๋ยวมาจะลองใส่ให้ดูนะ อื นี่นะคะ อันนี้กระดุมมันไม่ได้ติดอยู่นะคะ แต่เขาให้มาตรงนี้ นี่นะ เดี๋ยวไม้ต้องเย็บกระดุมก่อน แต่อันนี้นะคะ don't mind my pants but อันนี้นะ คือน่ารักแล้วมันนุ่มมากเลยอะทุกคน คือ perfect สำหรับ spring นะคะ แบบเพราะว่ายักเก็ตอันนี้มันไม่ได้หนามาก ไม่ชอบนะ อันนี้ราคา สี่สิบแฟรงค์นะคะ เมื่อกี้น้องบอกว่าอันนี้ของแบรนด์ Cider แต่เขาไม่ได้เขียนอะไรว่าแบรนด์อะไร อันที่สองก็คือ คืออันนี้นะคะ อันนี้คือเชิ้ตของ Dolce Gabbana นะคะ นี่ ราคานี้ก็อยู่ที่ สามสิบแฟรงค์นะคะ น่ารักอ่ะ แบบใส่เล่นๆ เดี๋ยวลองใส่ดูนะ อันนี้นะคะ น่ารักอ่ะ ตรงนี้เขาเขียน Dolce Gabbana นะคะ คือแปลกมากเลยอันนี้คือไซส์สี่สิบสองอะ แล้วมัน มันพอดีเลยอะ แล้วมีอีกชิ้นหนึ่งนะคะ อันนี้ไม้เห็นบังเอิญมากเลยตอนที่จ่ายตังค์ใช่ไหมไม้ก็มีสองชิ้นอันนี้เฉยๆ ยักเก็ตกับทีเชิ้ตนะคะ แล้วไม้รอแคชเชียร์อยู่แล้วแบบ เออ ลองไปดูข้างหลังอีกก็ได้ แล้วไม้เห็นอันนี้บังเอิญมาก น่ารักมากเลยอะ ดูดิทุกคน คือมันเป็น jumper แล้วตรงนี้มันเป็นแบบนี้ มันเป็นเกาะอกนะคะ เดี๋ยวไม้ลองดู นี่ แล้วมันเป็น jumper แบบนี้นะ ตรงนี้ใส่เข็มขัดก็ได้ด้วย เดี๋ยวลองใส่ดู เข็มขัดอันนี้มันไม่ค่อยเข้ากันนะคะ อันนี้ไมค์คิดว่าต้องใส่กับเข็มขัดสีน้ำตาล แล้วก็มี detail สีทองนะ ดูภาพเฉยๆ <laughs> ว่ามันเป็นยังไงถ้าใส่เข็มขัด ก็น่ารักอยู่นะ อันนี้คือของแบรนด์โบเฮเมียนะ ไม่ได้แพงด้วย สิบห้าแฟรงค์เอง ดีอยู่ น่ารักอะ
Eins, zwei, drei.
เจ๊
Nein, ich bin ich nicht aufhören. So kann ich kommen.
So wie.
โอ้โอ้จริงอ๋อ Entschuldigung อะไรก็ไม่รู้
Das ist schon besser als unsere Schulter. Ja, also.
เมื่อกี้ก็ไปร้านยูมิฮาน่ามานะคะ อันนั้นมันคือร้านที่เขาขายแบบสกินแคร์เกาหลีเฉยๆนะคะ แล้วก็มาไปหา ครีมกันแดด เพราะว่าครีมกันแดดที่มายใช้อันนี้ปกตินะคะ มันหมด ร้านที่มายซื้อมาเขาไม่ขายแล้ว แล้วแบบหาไม่เจอแล้วว่าว่าซื้อที่ไหนได้ก็เลยหาซื้ออันอื่นนะคะ มายก็เลยซื้ออันนี้ของแบรนด์ Biore นะคะ หรือ Biore อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ทุกครั้งถ้ามายไปเมืองไทยมายจะซื้อครีมกันแดดอันนี้นะคะ ชอบใช้มาก เพราะว่ามายผิวเซนซิทีฟมากเลยนะคะ ก็เลยใช้อันไหนก็ได้ไม่ได้นะคะ คือมายต้องใช้อันที่แบบสำหรับผิวยีสต์นะคะ ก็เลย อืมซื้ออันนี้ อันนี้ใช้ดีมาก ชอบ ก็แค่นี้นะคะ ไม่ได้ซื้ออะไรมากมายวันนี้ เดินเล่นมากกว่านะคะ ใน Zurich วันนี้คนเยอะมากเลยที่ Zurich คือทุกครั้งถ้าอากาศดีนะ Zurich จะเต็มเลย ก็แค่นี้นะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ดูถึงจุดนี้นะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็ติดตามนะคะ แล้วเจอกันรอบหน้านะคะ บ๊ายบาย